สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องจ่าสายฟ้าครับสำหรับมื้อนี้ครับจ่าสายฟ้ากะได้อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหำอำเภอเมืองครับจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ กะจะได้พาพี่พาน้องครับมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายนะครับเนาะประจำเช้าวันพุธที่หกเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอ่าสำหรับจ่าสายฟ้ากับบ่มีหยังมากมายก็จะได้พาพี่พาน้องครับได้ย่างเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการอัปเดตราคากันเลยครับผมอ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผม อ่ะ ครับโอ้บรรยากาศคือคักครับพี่น้องเลยมื้อนี้โดยเฉพาะฟังทางงัวเนาะ ครับ เอา ก็เฮาก็มาเบิ่งอัปเดตราคาควายที่เก่า สวัสดีครับ ครับ เถิกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ลูกล้านห้าแสนครับ
ลูกล้านห้าแสนเด้อพี่น้องเด้อครับ เอาสิได้เบิ่งต้นโตเพิ่น ครับ บ่าวน้อยจักปีจักเดือนครับ สิบสามเดือน ครับสูงอยู่เท่าไหร่ พี่น้องเบิ่งครับต้นโตเพิ่นสิบสามเดือนสูงอยู่ละร้อยสามสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อครับ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับบาทนี้
เปิดไว้สามหมื่นครับ
เปิดไว้ที่ราคาสามหมื่นนะพี่น้องเด้อสำหรับควายงามตัวนี้อ้าว ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่สองสาม
สี่สองสาม
แปดหกห้าหนึ่ง
แปดหกห้าหนึ่งห้อยหยังเนาะ
แม็กครับ
ห้อยแม็กราคาเขายังต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับผม อ่ามันมันครับ อ่าพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับคุณพ่อ
ผมสวัสดีครับสายฟ้า เนาะ
แมนครับ
สายฟ้าเนาะ
แมนครับผม
ครับผมนี่เสียงดีเบาดีบ้าสุริยะเบิ่งตลอดที่พวกนี่
ครับผมติดตามเหมือนกันครับติดตามคุณพ่อเหมือนกัน
เบิ่งตลอด เบิ่งตลอด เบิ่งย่ำไหนมีแห้งใจรถสายฟ้า แนวเนาะ
ครับผม
ครับผม
อ้าวสวัสดีครับมาเบิ่งงัวป่ะ
เนี่ยนะครับ
อ๋อ อ่ามาเบิ่ง สวัสดีครับคุณพ่อ แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกแม่ลูกลูกแม่หรือลูก
ลูกบัวลูกบัว
ลูกผู้ลูกพ่อไดเนาะ
โอ้ยลูกกับบ้านนั่นละ
หลอนบ้านเนาะแม่เพิ่นได้ลูกไม่ให้ตัวหรอก
สองตัวครับ
สองตัวเนาะตัวในท้องมาท่านมีอีก
บัว
สูงที่จะได้ได้วัดสูงไหมปะ
บ่ได้วัด
บ่ได้วัดเนาะพ่อเนาะครับแม่ลูกลูกเถิกเปิดไว้ที่ราคาไดบาทนี่
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่าฝากเบอร์โทรหน่อยคุณพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
ครับห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ครับได้ไหมตัวน้องมือนี่
มาสองตัวครับ
สองตัวนี่แม่ลูกปะ
แม่ลูกครับ
อ้าลูกเพิ่นคืองามแต่ ลูกพ่อไหนครับนี่
ลูก บนแน่ใจครับ
บ่แน่ใจเนาะ
พอน้ำบ้านครับ
กับพ่อลูกพ่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ความงามมาเต็มเลยครับเบิ่งขนแข็งขาขนเพิ่น ลูกได้จักเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเนาะ ตัวแม่เพิ่นได้ลูกมาจักตัวแล้วครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกแล้วไอ้ตัวในท้องมีอีกบ่
เพิ่นว่าเส้นเดือนนึงครับ
ว่าเสื่องได้เดือนหนึ่งเนาะแม่สูงอยู่เท่าไรได้บัดสูงบ่ครับ
สามเก้าครับ
แม่ก็ร้อยสามสิบเก้าเนาะครับเนาะพี่น้องเด้อครับอ่าแม่ลูกลูกเถิกหรือลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ลูกลูกแม่อีกเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สี่หมื่นห้าครับ
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สี่หมื่นหาเด้อ
รอบเลยครับ
ครับราคายังต่อรองต่ออะไรบัดมือเพิ่นว่า
ส่งฟรีร้อยห้าสิบโล
ครับส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบโลเอาฝากเบอร์โทรไว้แน่บัดนี่
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
สองหกเจ็ดสี่ครับ
สองหกเจ็ดสี่ครับห้อยหยังเนาะ
ห้อยลีครับ
ห้อยลีครับพี่น้องจากทางไหนเนาะ
โกสุมสาขามครับ
โอสุมนะครับเนาะอ่าครับผมมันมันครับ อืมพี่น้อง อ่า สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
มีมาจากตัวมือนี่
หกตัวครับ
ว้ายหกตัวอยู่ทางไหนเนี่ย
อยู่บนสองอยู่พี่พี่
โอ้เอาเอาอันสองตัวไหน
แม่ลูก
แม่ลูกเอาแม่ลูกก่อนเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกพ่อใดครับนี่
นะครับลูกพี่ผู้ไทยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยเนาะเบิ่งเบิ่งลูกคนนะพี่น้องโอ้ตะหักไปเลยครับผล ครับตัวแม่เพิ่นได้ลูกแม่ตัว
นะครับได้ลูกตัวเดียวครับ
ตัวเดียวตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับท้องว่าง
ต้องว่าง
แม่สูงอยู่เท่าใดได้วัดสูงไปบ่
ลงอยู่ครับ แม่สูงร้อยสามสี่
แม่สูงร้อยสามสิบสี่แม่ลูกลูกเถิกเนาะ
ครับ
ลูกเถิกเปิดไว้เท่าใดครับพ่อมนี่
ผมนี่ เปิดไว้ที่ไม่หาครับ
เปิดไว้ที่สี่สิบห้าเนาะครับเอาตัวที่พ่อจุงอยู่นี่ละบาทนี่
ตัวนี้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเนาะเป็นค่อยแม่เนาะแม่สาว
ครับ
ครับเปิดไว้ที่สองหมื่นห้าอันนั้นแม่สาวบ่
อันนี้ก็แม่สาวครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวแม่สาวนี่
ตัวแม่สาวสองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันครับอ่า
ครับ แล้วอีน้อยนั่นสี่หมื่นสามอีหนึ่งก็หมื่นหก
เอาเดี๋ยวผมสิย่างไปก่อนเบิ่งก่อนไทยไทยเบิ่งก่อนนะ นี่นี่แม่สาวเด้อ อ่านี่ นี่สองตัวเป็นหกตัว ครับนี่อ่าค่อยงามพี่พ่อมันเป็นหกตัว เออ โตโตโตแม่ตัวน้อยน่ะเท่าไหร่ก็
หมื่นหกพันครับ
หมื่นหกจะไงเด้
ตัวใหญ่น่ะสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเนาะ
ครับ
ครับเอาไว้หกตัวนี่ฝากเบอร์โทรเนี่ย ครับศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หกหก สองสองสองศูนย์ครับพ่อ
ครับ
พี่น้องจากทางไหนเนาะ
เมืองพ้นครับ
เมืองพ้นนะครับเนาะ
ครับ
ครับราคาต่อรองได้อีกเนาะคุณพ่อเนาะ
พ่อทรายเมืองพ้นนั่นแหละ
ครับพอไส้เมืองพ้นราคาต่อรองได้อ่ะครับผม
ต่อรองได้ทุกตัวครับ
ครับผม อ่าสวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยว สวัสดีครับ ครับ บ่าวน้อยลูกพ่อได้นอนี่
ผู้ยากครับ
ผู้พยาเออ แดดเยี่ยน จักเดือนครับ
เก้าเดือนสิบเดือนแล้วครับเก้าเดือนไป
ครับ สูงอยู่ไหนครับ
สูงร้อยยี่สิบหกครับ
สูงร้อยยี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เทือกน้อยตัวนี้ครับนี่ครับค่อยสิบเดือนเด้อพี่น้องเปิดไว้ที่ราคาไหนบาทนี่
เปิดไว้ สองหมื่นห้า
เปิดไว้ที่ราคาพอฟังที่สองหมื่นห้าเนาะครับเนาะครับได้มาแค่ตัวครับมือนี่ สามอ้าวตัวที่สองเนาะเป็นสาวน้อยลูกพ่อไหนครับ เบิ่มจูสาวน้อยลูกเบิ่มจูเนียเด้อ สูงอยู่เท่าไหร่ได้วัดสูงไหมบ่ เกือบร้อยสามสิบเนาะครับ อ่ะแบบลูก
ไป
เบิ่ลูกเบิ่มจูเนียเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เปิดไปที่ราคา
เปิดไว้เศร้าเก้าครับ
เศร้าเก่าเด้อพี่น้องไว้ราคาพอฟังที่เศร้าเก่าเอาตัวสามนี่เป็นแม่สาวเนาะ ท้องไป บ่ท่านฟันน้ำนมเนาะเม็ดแม่สาว พี่น้อง สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบตัวอยู่
ร้อยสามสิบกว่าลูกพ่อใดหูจักที่มาที่ไปบ่
บ่รู้เด้อครับ
บ่รู้เนาะครับเนาะ ครับอ่า เปิดไปที่ราคาไหน เปิดตัวไปที่สามหมื่นห้าเนาะครับเนาะสำหรับตัวตัวที่สาม อ่าสำหรับควายงามสามตัวนี่ฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่สี่สี่ห้า
สี่สี่สี่ห้าครับราคาเขายังต่อรองได้อีกเนาะ อ่าครับผมมันหมานครับ ของพี่ปะ จักตัวครับ
สามตัวครับ
สามตัวเป็นลูก
ครับ พวกพวก
ครอบเดียวกันแต่ตัวตัวนั้นแม่ลูกเนาะ
แมนคอเดียวกัน ถูกต้อง
แม่ลูกลูกพ่อไหนครับ
ลูกว่าพี่คอครับ
ลูกวิพอเนาะแม่
ว่าไหนวิ่งได้
ตัวตัวแม่นี่ตัวแม่นี่ เดี๋ยวลูกไม่ตัวแล้ว
นี่นะครับ ชุดนี้ของมันเบอร์เด่น
เอาของของเพิ่นเพิ่นเล่นบอสามตัวนี่
แมนของคนเบิร์แมน
อ๋อ คุณแม่ลูกสองเนาะครับเนาะชุดนี้เปิดไปที่ราคาไหน
สามหมื่นเก้าพันบาท
ครับสามหมื่นเก้าได้ควายสามตัว
ครับตัวนี้โค้มแล้ว
ฟ้มแล้ว
โค้มเราอีกรอบหนึ่ง
ต่อจากประท่านประกัน
มากันมากัน
ครับอ่าคุณแม่ลูกสามซื้อ ได้สามเนาะ
ครับได้สาม
ครับ รุ่นสี่
รุ่นสี่
ครับได้สามรุ่นสี่ที่ราคาสามหมื่นเก้า
แม่นครับ
ครับเอาฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
หกแปดศูนย์หนึ่ง
หกแปดศูนย์หนึ่ง
ครับ
ครับผมมันมันครับ
คือรถหนักด้วยตัวนั้น
ขึ้นรถเหรอสูง
บ้านแล้ว
สูงร้อยแปดสิบพุ่น
อ่า เป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ แม่สาวหรือแม่ทองเนี่ย
จ้าแม่สาวค่ะ
แม่สาว จักเดือนจักปีแล้วครับผม
วายประมาณเกือบสองปีแล้วจ้ะ
เกือบสองปีแล้ว
จ้าสูงร้อยสามห้า
สูงร้อยสามสิบห้าครับลูกพ่อไหนครับ
จักโกฮูค่ะ
บ่ฮู้ สูงร้อยสามสิบห้าบ่ท่านผสมมา
จ้า
เปิดไว้ที่ราคา
สามสิบเก้าจ้ะ
สามสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าฝากเบอร์โทรในบัตรนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าค่ะ
หกหนึ่งเก้าเก้า
จ้า
ครับผมราคาต่อรองได้
จ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้
รางวัลจ้ารางวัลจ้า
เอาไปลบรถก่อน ลบรถลบรถลบรถ <coughs> ง่วงเพื่อนเขามาหลายเนาะอ่ะ แม่ลูกปะ แม่ลูกพ่อไรเนาะครับนี่
โค้งโตครับ
พ่อมโตเนาะ จักเดือนเราจะลูกเพิ่นนี่
แปดเดือนเก้าเดือน
ครับต้มแม่แม่เพิ่นได้ลูกแม่ตัวครับ
ได้สองตัวครับ
สองตัวตัวนี้บ้างหรือว่าตัวนี้ทองน้ำ ในทองมีอีกบ่
ตัวนี้ครับตัวที่สองครับ
ตัวสอง ท่านทองเนาะแม่ลูกเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ
สามหมื่นเจ็ด
เปิดไว้ที่ห้าสิบเจ็ดเนาะครับอ่ามีมาใช้ทางไหนอีกมีอีกบ่ทางบน
นี่ครับสามตัวเลี้ยงกันนี่ครับ
นี่บ่ตัวเริ่มต้น
ตั้งแต่ตัวดอนไปเลย
โอ้ตัวดอนนี่ อ่าเดี๋ยวไปถามหัวหน้าเพิ่น ทองบ่ครับตัวทอนนี่ บ่เนาะ บ่ท่านหู ครับ สูงนี่อะไรบัดสูงกันไว้บ่ ร้อยยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับควายดอนตัวนี้ ครับแต่ว่าบ่ท่านหูว่าทองบ่ เปิดไว้ที่ราคาไหนครับ สามหมื่นสอง ครับ อ่า ตัว นี่เด้ แม่ลูกมา แม่ลูกลูกเถิกลูกพ่อใดครับนี่ตัวลูกเพิ่นฮู้บ่ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อตัวลูกบักงามเลยครับครับ แม่ได้ลูกแม่โตแล้ว บ่หูเนาะเอาแม่ลูกเปิดไว้ที่ราคาไหนครับ สี่สิบเจ็ดนะครับเด้อสำหรับกล้วยงาม แม่ลูกชุดนี้อ้าวกล้วยหาตัวนี่ฝากเบอร์โทรไปนะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
ศูนย์เก้าแปดหก
ศูนย์เก้าแปดหกครับผมราคายังต่อรองได้อีกเนาะ ครับผมมันมันครับ โอ้พี่น้องเอ้ย หัวความหลายหักครับเมือมือนี่ ครับพี่ เอาไปถ่ายทางไหนก่อนเอา อืม เบิ่งกล้วยเถิกงามๆอีกสักตัวนะครับพี่น้องเด้อ อ่า ก็ได้ กล้วยเถิกเด้อ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับจักปีจักเดือนแล้วเนาะกล้วยเถิกตัวนี้
เรากำลังหลุดคู่แรกหลุดพอดีครับ
ครับสูงอยู่เท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบสี่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่ไซส์ไหนหูบอกที่มาที่ไปบ่
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มเนาะ ครับลูกเบิ่มครับ สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบสี่เปิดไปที่ราคาไหน
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับผม
อ่าเปิดไปที่ราคาพอฟังที่สี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้ออ่าฝากเบอร์โทรในบัตร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่งครับราคาต่อรองไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับราคาต่อรองได้
<coughs> เอาครับ มาเบิ่ง อ่าได้ไหมโตให้มือนี่ ห้าโตโอ้ตัว พายตัวนี้ก่อนนี่คืองามเด้อ ครับเล็กน้อยเจ็ดเดือนครับ
สิบสามเดือนพี่
ลูกพ่อไหน
เก้าเจริญอุดรครับ
ลูกเก่าเจริญเนาะครับเนาะ
เก้าเจริญอุดร
ลูกเก่าเจริญอุดร สิบสามเดือนสูงอยู่เลย
สูงร้อยสามสิบเอ็ดครับ
สูงร้อยสามสิบเอ็ดครับ พี่น้องเอ้ยบักงามเลยเปิดไว้ที่ราคาไหนบาทนี่ เปิดไว้ที่สามสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อครับราคาพอฟังเอกสารครบพร้อม ครับ เนี่ยมึงยังงามเมืองหลังเพิ่นครับไปซื้อไปเป็น ที่เด็ดของฟาร์มของคอกได้เลยครับ
แม่ร้อยห้าสิบกว่า
ครับเกิดจากแม่ที่สูงร้อยห้าสิบ
ครับผม
โอ้พี่น้อง นี่ครับอ้าวตัวไหนอีกบาทนี่
นี่แม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกมงคลครับพี่
แม่ลูกลูกแม่ลูกยกมงคล
ครับเอกสารครบเพื่อน
ครับแม่ได้ลูกแม่ตัวแล้ว
แม่ลูก สามตัวครับ
แม่ได้ลูกมาสามตัวตัวนี้เนาะตัวที่สามสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงอยู่ร้อยสามสี่ครับ
สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสี่เด้อสำหรับตัวแม่เพิ่นเด้อนี่เบิ่งลูกเพิ่น
สามหมื่นสามพี่
ฮะ
เปิดไปสามหมื่นสามครับ
เปิดไปที่ราคาพอฟังที่สามหมื่นสามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับค่อยงามแม่ลูกตัวนี้ครับแม่ลูกลูกลูกแม่เนาะ
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่พร้อมอ่า ไอ้ตัวคู่ครบนี่ว่าว่านี่
นี่แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกลูกฟู
แม่ท้องเดือนกว่าครับ
แม่ท้องเดี๋ยวก็พ่อไอ้ลูกพ่ออะไรครับ
พ่อบ้านให้เลย
พ่อมันบ้านแม่แม่เพื่อนนี่
ท้องท้องเดือนกว่าครับ
เดี๋ยวลูกสองในท้องเนาะ
แม่นครับผมลูกสองในท้อง
ประกันได้นี่
ประกันได้ครับ
ประกันได้นะครับลูกสองในท้องแม่สูงอยู่เท่าไหร่
แม่สูงร้อยสามสิบสามครับ
แม่สูงร้อยสามสิบสามเด้อพี่น้องเด้อครับ
เอาไปสองหมื่นหกครับ
สองยี่สิบหกเด้อแม่ลูกลูกเถิก
ครับ
ซื้อสองได้สาม
แม่นครับผม
สองหมื่นหก <coughs> เอาค่อยงามห้าตัวนี่
ครับผม
ฝากเบอร์โทรไปเนี่ย
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
เก้าสี่เก้าครับผม
ศูนย์เก้าสี่เก้า ครับผมมันมันนะครับหอยโยงหน้าโม่มันมันครับผม ครับผม <coughs>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บให้เราวะทำไปกับเรา พูดแล้วไปส่งเดี๋ยวไป
พี่น้องเอ้ย
ค่ายรถกับป้า
งัวควายก็หลายพอได้ทายอยู่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดี
เอาคู่นี่ไรเด็ด
พี่น้องเอา เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ สวัสดีครับ
ครับ
ครับขายหรอบ่ มามามาซื้อหรือมามาซื้อหรือมาขาย
บอครับผมก็มา เอามาขาย
อืม แม่ท้องบ่ครับนี่
บอครับมีแต่แม่สาว
แม่สาว สูงที่ไหนครับตัวแรกนี่
มาร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้าสองตัวเลยเนาะ เปิดไว้ตัวละจักบาทครับ
คู่นี้เปิดหกหมื่นสาม
หกหมื่นสามคู่นี่มั้ง ครับนี่เด้อพี่น้องหกสิบสามเด้อ กล้วยสองตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ห้อยบอย
ห้อยบ่อยนะครับเนาะราคาต่อรองได้อีกเนาะ ครับผมมันมันครับ โอ้ <coughs> ยืนยากยืนยากพวกนะเข้ามาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้องัวควายเฮากะเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ไปพี่น้อง งางเบาะเบิง ครับ มาเบิงอีกตัวงามๆครับ พอซักว่าปีเนาะ เอา เอามาเบิงงามๆครับพอสักเนาะสวัสดีครับพ่อสักครับ
สวัสดีครับ
ครับได้มากตัวพ่อมือนี่
นี่แหละครับ
เหลือตัวนี้บ่
ครับตัวเถิดหนึ่ง
อ๋อไอ้นี่ แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
สาวน้อยเนาะลูกพ่อไดครับ
ลูกสาวเพชรมงคลครับ
ลูกสาวเพชรมงคลจักปีจักเดือนละพ่อ
มีกลัวเนี่ยครับ
ปีกว่าสูงยืดไรครับ
มันร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะเปิดไว้ที่ราคาไหน
สามหมื่นเจ็ดพันจ้ะ
สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดพันนาะครับเนาะอ่าตัวนั้นเดี๋ยวเทิกน้อยเนี่ยลูกพ่อได้เนาะ
ตัวนั้นลูกเพชรเจริญครับ
ลูกเพชรเจริญสูงอยู่จักปีจักเดือนครับ
ปีกว่ากันครับ
ปีกว่าสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยยี่สิบกว่านี่แหละครับ
ร้อยยี่สิบกว่าเนาะครับเนาะครับเปิดไปที่ราคาไหนพอตัวนั้น
ตัวนั้นสองหมื่นครับ
สองหมื่นเนาะเอาค่อยงามสองตัวนี่ฝากเบอร์โทรแน่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองครับพ่อสักว่าปีเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม โอ้ พี่น้องเลย โอ้ ปิดคลิปด้วย แม่ลูกเนาะครับนี่
แม่ลูกครับแม่
แม่ลูกครับโอ้ยมันแดด
ตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่นะครับเนาะ จักจักเดือนแล้วครับตัวลูกคน
ลูกเพิ่นได้ประมาณเก้าเดือนครับ
เก้าเดือนอ่ะแม่เพิ่นได้ลูกไม่ตัวแล้ว
เนี่ย ลูกตัวที่สองที่สองครับ
สองในท้องผสมพ่อได้ไว้ครับ
คุณเก้าเจริญครับ
เก้าเจริญนะครับเนาะ แม่สูงอยู่ไหนครับ
เนี่ยสูงร้อยสามหกครับ
แม่สูงร้อยสามสิบหก เปิดไว้ที่ราคาไหน
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาท ครับผมอ่าฝากเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
แปดห้าเก้าเก้าครับ
แปดห้าเก้าเก้าครับห้อยพี่น้องจากทางไหนเนาะ
แต่ละภาพเนี่ยครับผม
สารคามเนาะราคาเขายังต่อรองได้นะครับเนาะ
ร้องไหนครับผม
ครับผมมันหมานครับผม ครับอ๋อพี่น้องครับ สำหรับช่อง กาสายฟ้าเนาะครับเนาะ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ